สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย ปวดอ่ะ เอิ้น
ไปเรื่อยๆเอามาเรื่อยๆกันเรื่อย
ครับอุ้ยเอาหลายพี่น้องหมดไงเลย
ๆบ่แม่นบ่แม่น
ดอกมันใหญ่สุดเลยพี่น้อง
พอเจ้านั่ง
บ่อยากขึ้นมาดอกย้ายคุ้มขึ้นมาเนี่ย <laughs> โอ้ยกระตากระติกขวบเมื่อกระตาไปพี่น้องเอ้ย โหหัก
เออเดี๋ยวพอเจ้าสิมา
อือนั่นนะนั่นนะพี่น้อง ทายแล้ว ครับ นี่ครับ มันหมาน มันหมานพี่น้องเอ้ยมันหมาน มาใส่ปุ๋ยยางได้ตอนนี้ปุ๋ยยางบ่เอาเลยครับ <laughs> เอาเห็ดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเก็บเห็ดก่อนครับ